ความฝันเพิ่นน่ะ เพิ่นก็บอกให้แม่ใหญ่หนึ่งฟังอยู่ แต่บัดนี้แม่ใหญ่ก็แล่นออกมาเห็นรถช้างมาจอดหน้าเฮือนเพิ่นอีหลี เพิ่นว่ามีรถช้างมาจอดหน้าเฮือนเพิ่นโตบักใหญ่ ป้ายทะเบียนเพิ่นจำได้แต่ 82 บัดนี้บังเอิญป้ายทะเบียนรถ 825391
825391 คือหลายแท้
หกโตเด้
เอา
บ้านเลขที่เพิ่น
เต็มแล้วบักสี
บ่ฮู้ บ่ได้เบิ่งบ้านเลขที่เพิ่น
กูตุซื้อเต็มหมด
นั่นล่ะจ้ะ อันบ่ เพิ่นก็ขนคิงลุกความฝันว่า
เอาไปมาเลย
มันมีหกโตเด้ แต่ว่าเพิ่นจำได้แค่ 82 บัดนี้เพิ่นก็ บัดมาเบิ่งป้าย
ลุงต้นมาก่อน
ก็ตกใจบัดนี้
รอลุงต้นก่อน
82 อีหลีจังซี่แหมจ้ะ เพิ่นว่ามันมีหกโต
ขี่รถ 10 ล้อไป
เลข 82
แม่นจ้ะ แล้วเพิ่นก็เห็นแต่ตกใจ คือมาเห็นเลข 82 คือความฝันเจ้าของแท้อีหยังจังซี่แหมจ้ะ
82 เลยพี่น้องเอ้ย เต็มกะซ่าง บ้านเฮาเต็ม บ้านอื่นบ่เต็ม
ปูตู้เมา
82
เต็มแล้วพร้อมกันคือคัก
8291
เอาไว้ดู เต็มแล้วลูก เต็มแล้วบ่
เต็มหมดแล้ว เพราะว่ามันเลข
825391
จ้า เลขหกโต 825391
825391
91 ห้าโต
เขาก็ซื้อซุ่มเทียน
825391
จักตัว
หกโต
เย็นเลย โอ้ย
ซื้อลอตเตอรี่
391 อ่ะ
เลขอีเกณฑ์
825391
เลขอีเกณฑ์ 812
รอสักครู่ล่ะ รอลุงต้นมาก่อน
ซื้อเลขลูก
โทรหาลุงต้นแป๊บ
มันก็ซื้อซับเอาตัว